วันนี้ตั๊กแตนพามาเที่ยวตลาดร้อยปีค่ะ มาเจอสาวสวยเลยต้องแบบไลฟ์สดบอกน้องเขาสักหน่อยนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูลูกค้าก็น่ารัก อันค่ะ <laughs> ดูเขาขายอะไรกันมั่ง
มีกะปิค่ะ ตัวนี้จะเป็นกะปิละนองตำน้ำพริกค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นกระบี่ค่ะ แกงใต้น้ำพริกด้วยจ้า ตัวนี้ก็เป็นของกระบี่เช่นเดียวกันตำน้ำพริกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ มีมาเป็นบริมีมาเป็นจังหวัดเลยนะ เป็นตัวแทนจังหวัดเลยอ่ะ
แต่ละตัวจะต้องชิมก่อนกินก่อนว่าเหมาะกับอะไรค่ะ จะได้บอกลูกค้าได้ว่ารสชาติแบบไหนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีเคยปลานะคะ
กะปิ
เคยปลานี่เหมาะสำหรับไปแกงไตปลานะคะ แกงน้ำเคยบ้านเรานะจ๊ะแล้วก็มีปลาช่อนจากนครปฐมจ้ะ
โอ้ เยอะมาก
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฝีมือของแม่ค้าล้วนๆเลยค่ะ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงคุณนายทองคำทำเองมาห้าปีแล้วค่ะ
อุ้ยแป๊บเดียวเนาะห้าปีแล้วเท่ากับอายุสวนเลยแต่ว่า
ใช่ คนที่ก็เรากดพร้อมกันไง
ใช่ เท่ากับสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกเลยอ่ะ
เพราะว่าคนที่เจ้าของเจ้าของช่องที่ที่ไลฟ์อยู่เนี่ยเกษตรกรตั๊กแตนย่านยาวออกเนี่ยค่ะ เราเริ่มมาด้วยกันนะคะดิฉันเป็นลำอยู่ในสวนเขาตอนไปซื้อพริกขี้หนูดิฉันจำได้ ดิฉันไปเดินลำลำเต้นๆอยู่ตอนนั้นเป็นลมใต้ปีกที่ดีมากเลยค่ะเป็นแรง support ที่ดีมากเลยเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำอะไรเองคนเดียวนะคะก็จะมีพี่ตั๊กแตนกับพี่ชยศักดิ์ด้วยละค่ะ
อืม
เป็นคนแปลกหน้าที่ อยู่ๆเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเขาเอ็นดู ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเอ็นดูหรือเปล่าไม่รู้
เมื่อเมื่อก่อนไม่เล็กนะ แต่ตอนนี้เล็กจริง
ตอนนั้นคือเพิ่ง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 หายป่วย
อ๋อ
เออตอนนั้นเพิ่งหายป่วยน้ำหนักขึ้นไปที่เจ็ดสิบสอง ที่เจอพี่แรกๆอะค่ะ
อืม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วคะแอบถามหน่อย
ตอนนี้เหลือห้าสิบสองค่ะ
นั่นแหละคนละหุ่นเลยอ่ะ จากไซส์ L หรือไซส์เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์ แอลค่ะ
มาเหลือไซส์ S
ไซส์ M ค่ะตอนนี้ก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้นก็ขอบคุณพี่ตั๊กแตนแล้วก็พี่ชัยศักดิ์ด้วยนะคะที่ให้เป็นกำลังใจให้น้องตลอดเลยไม่เคยลืมค่ะถึงไม่ได้ไปเยี่ยมบ่อยๆแต่ว่าไม่เคยลืมเลยเพราะว่า
อืม ไม่ค่ะก็ติดตามกันอยู่
อ่าที่ไม่ได้ไปเลยเพราะว่า เหนื่อย
ไปไม่ได้กับนางกุ้งนั้น
อะไรล่ะพี่เอส
เครื่องแกงนะสิบ
ย้ายค่ะ
นี่ดูลูกค้านะ ลูกค้าก็จะแบบมาซื้อด้วยรอยยิ้มมากเลยไหมคะ
ลูกค้าตรงนี้ก็จะ hardcore มาก
ใช่ ลูกค้าก็จะน่ารักแม่ค้าก็จะสนุก
ขายดีมากกินกินกินนานหรือยัง
<laughs> กินนานหรือยังคะสัมภาษณ์ลูกค้า
กินมานานแล้ว
นานแสดงว่ารักกันจริง
เพิ่งเริ่มมาขายนู่นเลยอร่อยมาก
ลูกค้าแล้วน่ารักค่ะ
อืม อืม
เหลือเยอะ
อร่อยมากเครื่องแกงเจ้าเนียน
<laughs> ใช่เข้มข้น
เครื่องเข้มข้นแม่ค้าชุ่มชุ่ม
<laughs>
ส้มจะปากหวาน
จ้ะ
ใจดีด้วย
ใจดีด้วย
ใจดีน่ารักค่ะ
ปาก
<laughs>
ที่เราขอบคุณค่ะสองศูนย์ห้าเจ็ดเก้า
อู้ดูเขาเก็บเงินกันเป็นกระติกเลยนะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะเนี่ยปกติเขาเก็บกันเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
อะไรนะอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่เคยเห็นใครเก็บเงินเป็นกระติกค่ะ
ดิฉันเก็บแบบนี้ค่ะ
เก็บเป็นกระติกค่ะเพราะสีแดง
เย็น เย็นถาวรค่ะเป็นเงินเย็นนะคะเงินเย็นค่ะ
โอ้โอ้ไอเดียดีนะเนี่ยเงินเย็นถาวร
ไม่เคยเหลือที่ทำ
<laughs> ให้มันเย็นไป
พี่กินขนมครกเร็วกินร้อนๆอร่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรน้องกุ้ง
เอาชาร้อนไหมเดี๋ยวฉันสั่งให้ ชาร้อนนะ
ไม่เป็นไร
พี่ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอให้แป๊บนึงพี่แฮกแฮก ก็มีแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวนะจ๊ะ
ยังไลฟ์สดไม่จบเลยนั้นชมสินค้าไปก่อนเดี๋ยวแม่ค้าค่อยมาอธิบายแล้วกันแม่ค้าไปสั่งชาเย็นให้อีก นี่ ของกินเพียบ อืม นี่กะปิแกงโอ้อันนี้ของคุณนายทองคำเองแบรนด์คุณนายเห็นรูปเป็นรูปคุณนายทองคำ อืม
เป็นไปวางมาอยู่อยู่นะเนาะ อยู่นะนะน้องนะ มาพี่มาเข้ามาข้างในมา
อ่ะเดี๋ยวแลยังไม่ปิดไลฟ์เลยอธิบายต่อก่อนอธิบายต่อก่อน
อธิบายว่า ถ้าเกิดว่า
มีมีเครื่องแกงอะไรยังไงบ้างคะ
เครื่องแกงที่มีนะคะ อันนี้คือ signature ของร้านค่ะ ร้านเด็ดประเทศไทยเครื่องเด็ดประเทศนี้แหละค่ะ
อืม
คือเครื่องแกงเผ็ดเครื่องแกงคั่วกลิ้งนะคะ ผัดแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแกงเผ็ดแกงพริกแกงป่านะคะแกงไตปลาตัวนี้จะ
อืม
เผ็ดโหดเหมือนโกรธใครมาสิบชาติอะไรประมาณนี้นะคะตัวนี้จะกินแล้วปากโล่งได้เลยนะคะตัวนี้ตัวรองท็อปก็คือแกงส้มพริกสดนะคะแกงพริกสดล้วนๆมันก็จะมีความเปียกความแฉะหน่อยเพราะว่าเป็นพริกสดล้วนนึกออกไหมคะอ่าส่วนตัวนี้ค่ะ น้ำยากะทิฉู่ฉี่ห่อหมกทอดมันนะคะ
อื
คั่วหอยขม
ม
คั่วปู
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
คั่วขี้เหล็ก คั่วเครื่องแกงจะไม่ใส่กันฉุนเลยนะจ๊ะจะทำสดๆใหม่ๆนะคะทำแรกมาขายวันนี้ไม่ใช่ทำแรกเดียวมาขายตอนเย็นตอนเย็นทำไม่ทันค่ะดิฉันไม่ขี้หกลูกค้านะคะ อ่าส่วนนี้คือแกงเขียวหวานค่ะแกงเขียวหวานสูตรแปดเซียนดมค่ะดม นี่ค่ะ
หอมหอมหอม
ค่ะแกงเขียวหวานสูตรแปดเซียน แกงแล้วไก่ไม่เขียวนะคะอันนี้เขียวด้วยสมุนไพรไม่ใส่สีนะจ๊ะจะบอกให้นะจ๊ะ
อ๋อ เขียวด้วยสมุนไพรสมุนไพรอะไรอะคะ
แปดอย่างนะคะที่ว่าใช้ความเขียวแปดอย่างแต่ว่าเครื่องแกงทั้งหมดยี่สิบสองอย่างที่ใส่ลงไปนะคะ
โอ้ โอ้เครื่องแกงสมุนไพรจริงๆแบบนี้
ใช่ค่ะส่วนตัวนี้คือพะแนงผัดพริกขิงแกงแดงห่อหมกทอดมันนะคะใครจะแกงเผ็ดเผ็ดย่างภาคกรุงภาคกลางใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตัวนี้มัสมั่นโบราณ โบราณค่ะ ร้านจริงๆนะคะโบราณ
<laughs>
ค่ะ น้องเจิมดอกอะไรน้อง เจ็ดห้าสิบค่ะ
นี่
นะคะ เรียกแต่ละคนว่าน้องนะคะน้องแต่แม่ค่ะ
<laughs> น้องแต่แม่อ๋อ
น้องอะไรน้อง
<coughs>
นั่นแม่ควรเจ๊
ว่าเจกันน้อง
เอาเอายี่สิบ
ได้น้อง
แต่ <coughs> ลูกค้าน่ารักนี่ลูกค้าร้านนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส
ร้อยเก้าโล
ร้อยร้อย
ตัดว่าป๋านั่งมองมา
วันวันวัน
วันเสาร์นี่เสาร์วันอาทิตย์
วันเนี้ยค่ะ ค่ะ เบอร์ มาตาวันร้อนเบอร์ไม่ติดก็พอมีอ่ะ
เอาไปวันอาทิตย์ก็ไม่ได้เลย
เจ๊เจ๊ก็ทุกหน้ามาเลยน้องเจิม
อ๋อเอาไปกลางคืนก็ไม่ได้เลย
ไม่นอนไม่รักไม่นอนไม่รัก
ได้เลย ไม่รักซ้ำซ้ำรักแล้วอย่างรักไม่ติดเลย
เราเพียงไม่รักไปนอนนั่งกันเหนื่อยกันหรอก
อ๋อรักวันรักวันด้วยอดเบียเลย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> หนุกนี่แม่ค้าร้านนี้น่ะลูกค้าก็น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส
เพื่อนเล่นโก้กับตานั่นแหละโน้เสียไม่ว่ากล่องตอนได้หัว
อ๋อนั่นเลยถึงได้ต้องดูแลกันเลย
บอกมาละ
นาน
แม่ก็แม่ค่ะลงจะแหวกข้าว
วัดวัดไหนอะคะแม่
นี่ตรงนี้นี่ โอ้ยโคตรกลัวจะแหวกข้าวไปแต่ว่าเดี๋ยวแรกเวลาเขาก็ลงก็ไม่ไปไหนนี่มันรู้ดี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 
<laughs>
รู้เดี๋ยวคนมารู้เดี๋ยวไป เข้าใจไหมคะน้องเจิม เจิมคนงามก็ที จาร้อนจาร้อน จาร้อนไหม จาร้อน
เขาขายสนุกนี่
ใช่
แล้วแล้วอันนี้กะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นกะปินะคะแกงด้วยน้ำพริกด้วยตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของที่ร้านเลยแม่ค้าจะชอบมาก
กะปิ
คืออย่างนี้ค่ะลูกค้าที่จะบอกว่า พวกกะปิเนี่ยนะคะ แม่ค้าเนี่ยไม่ได้ทำเองรับมาขายแต่จะผ่านลิ้นของแม่ค้าก่อนนะคะ
<laughs>
จะกินเองก่อนก่อนจะเอามาขายเราจะบอกลูกค้าได้ว่าตัวนี้เหมาะกับอะไรตัวนี้เหมาะกับอะไรตัวนี้เหมาะกับอะไร
อืม อ
เหมือนตัวนี้ทำไมถึงได้เอามาทำไมถึงขายดีสุดเอามาแกงกับแกงส้ม
ืม
แล้วอร่อยมาก
อ๋อ อื
ให้จำไว้เลยว่ากะปิ
ม
กะปินะคะนี่ กะปิอะไรก็ตามถ้าแกงส้มแล้วอร่อย เอาไปใส่แกงอะไรก็อร่อยให้จำไว้เลยนะคะ
อ
เพืราะแกงส้มมันเป็นแกงที่แกงยากที่สุด
ม โอ้
ค่ะเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยก่อนจะเอามาขายดิฉันเทหลายเททิ้งหลายหม้อแล้วนะคะบางทีเคยดำมั่งเคยเหม็นมั่งแกงแล้วแกงส้มฉันเขียวแกงส้มฉันดำเพราะฉันเคยดำเคยเหม็นแล้วไม่เอามาขายค่ะ
อืม
แต่ตัวนี้เคยไม่ดำแล้วก็เคยไม่เหม็นนะคะอือค่ะอือเห็นไหมคะ
อืม
นี่แหละค่ะแกงด้วยน้ำพริกด้วย นะคะทีนี้คือพอแกงกับเครื่องแกงส้มเนี่ยแบบใส่ขาวกันเลยใส่ให้เข้ากันแล้วจะอร่อยมากเข้าใจไหมคะ
อืม
ได้ค่ะน้องค่ะ
นี่คนรักเขาเยอะมากเลยเจ้านี้
จากกันนี้นะคะ เขารักกันเขาเขาพูดว่าที่รักอะแต่ที่เขาเกลียดแล้วก็ไม่
<laughs> แสดงว่าเป็นขวัญใจของแม่ค้าแต่ละนี่
เข้าใจหลักการนกลาว
อืม
ค่ะ เอาห้องนั่งกันนะ
นั้นปิดไลฟ์ด้วย
มีแน่เดี๋ยว
กะทิแกงและน้ำพริกเลยนะจ๊ะ
ไป ไปลูกมาผมมาอยู่
แล้วเจอกันที่ตลาด
เออดี
ร้อยปีวัดคูเต่าค่ะ
ภาษาค่ะใช่
อ๋ออ๋อยังปิดไม่ได้แม่ แม่ค้าขายที่ไหนบ้างคะลืมถามลืมถาม
นะคะดูดูหนังหน้าไว้นะคะ
วันนี้ นี
สวัสดี่ค่ะ วันนี้นะคะจะขาย น้ำร้อนได้ลูกน้ำร้อนลูก น้ำร้อนนะคะคนนี้ ค่ะวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ตลาดนัดใหญ่เกาะหมีค่ะตอนเช้านะคะวันพุธก็ตลาดนัดใหญ่เกาะหมีนะคะร้านเปิดแผงเปิดหกโมงจนถึงสิบโมงครึ่งวันพฤหัสที่นี่ค่ะตีห้าครึ่งจนถึงแปดโมงครึ่งเก้าโมงนะคะส่วนวันอาทิตย์ตลาดนัดทุ่งน้ำค่ะหกโมงจนถึงสิบโมงครึ่งค่ะ ไปตามต่อได้เลยค่ะในเพจในเฟซใน
โอ้
TikTok เครื่องแกงคุณนายทองคำเลยเว้ย ลูกค้าทำ
เดี๋ยวลูกค้าน่ารักมากรอนั่นปิ
เชิญมากินค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ